สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ Vespa หาดใหญ่สาขาหาดใหญ่ในนะฮะ สาขานี้นะครับก็จะเริ่มต้นที่ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสหาดใหญ่ในนะครับผมใกล้ๆกับ Index Living Mall อยู่นั่นนะฮะนะครับผมตรงข้ามก็เป็นโลตัสหาดใหญ่ในนะครับแล้วก็ทางจะไป โรงไฟฟ้าหรือจะไปสนามบินนะครับเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเส้นเพชรเกษมขาออกเมืองครับผมจำง่ายๆครับตรงกันข้ามกับโลตัสหาดใหญ่ใน เวลาลูกค้าเข้ามานะฮะเราก็จะเปิดบริการตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับผมที่นี่เนี่ยมีรถให้เลือกมากมายเลยนะฮะเพราะว่าเรามีพื้นที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางเลยเข้ามาดูข้างในกันได้เลยนะครับมา พอเข้ามาด้านในแล้วนะครับผมนะครับเราก็จะมีรถ ที่จอดโชว์ให้ลูกค้าได้เลือกสีอย่างที่บอกนะครับที่นี่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเราจะจอดให้ดูได้ทุกสีทุกรุ่นเลยนะครับจากที่ท่านเห็นเปิดมาเนี่ยพามตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับผมไซส์เล็ก body เล็กตัวนี้จะเป็น เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีเริ่มตั้งแต่ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Bump Shaker นะครับแล้วก็สีขาวสีแดงสีส้มแล้วก็สีเขียวมะนาวด้านนะครับแล้วก็มาสีดำนะครับผมที่แหว่งๆไปก็เป็นวันนี้ที่ขายรถไปแล้วนะครับส่วนด้านหลังเองเนี่ยก็มีโชว์ทุกสีเช่นกันนะครับเป็นตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็มีสีเขียวมิ้นท์สีเทาสีฟ้าเหลืองแดงดำนะครับสีขาวเพิ่งขายไปนะครับผมแล้วก็ยังมี Primavera มี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ยังมี Aprilia อีกนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับผมอ่านี่ตรงนี้ก็จะมี Aprilia ด้วยนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายมีพื้นที่บริการให้กับลูกค้านะครับสามารถนั่งได้ในมุมของอ่า แคมปิ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นโซนของที่จะทำ Finance นะครับ แน่ทางด้านนี้ หรือด้านนี้เราก็จะมีบริการน้ำดื่มเย็นๆนะครับกับโซนที่นั่งตรงนี้ระหว่างรอนะครับสินเชื่ออนุมัติก็สามารถที่จะมาแอบงีบหลับได้นะครับหรือว่ามาดูรถที่เราตกแต่งตั้งเอาไว้ให้นะครับเพื่อเป็นแบบ ก็จะมีอย่าง Sprint นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเราใส่ตะแกรงหน้าให้ดูนะครับใส่ตัวกล่องท้ายเบาะคันนี้เป็นตัวแต่งนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกที่จะแต่งรถหรือว่าดูรถได้ตามสะดวกเลยนะครับแล้วก็ยังมี จี ที เอส Body Size ใหญ่ของตัว Vespa อีกด้วยนะครับผมยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะสำหรับมุมที่เป็นมุมของตกแต่งนะครับเรายังมี มุมของ accessory นะครับเครื่องแต่งกายเล็กๆน้อยๆนะครับพวงกุญแจหมวกกันน็อกแก้วมักนะครับแก้วกาแฟ หรือว่าจะเป็นถุงผ้านะครับของลิขสิทธิ์เวสป้านะครับรวมถึงหมวกกันน็อกสีสันต่างๆนะครับที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ยังมีของแต่งเล็กๆน้อยๆจากเวสป้าหาดใหญ่นะครับ สำหรับสาขา ที่นี่นะครับเป็นสาขาหาดใหญ่ในลูกค้าที่อยากจะเข้ามาแล้วก็ได้รถได้ได้ชมรถแบบจุใจมาสาขานี้เลยครับเพราะเรามีของทุกสาทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับเวสป้านะครับให้ได้ให้ได้ดูให้ได้มองให้ได้เลือกนะครับ รวมถึงนะครับศูนย์บริการฝั่งพอเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นโซนโชว์รถนะครับฝั่งศูนย์บริการก็จะเป็นฝั่งทางด้านนี้แล้วก็เรายังมียางนะครับที่ให้ลูกค้าได้เลือกเป็น Bridgestone Battlax นะครับเป็น Bridgestone Battlax ที่เราเลือกใช้แล้วก็ยังมี Maxxis อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราเลือกใช้ใส่ให้กับลูกค้านะครับ Bridgestone Battlax ก็มีตั้งแต่ของตัว Sprint นะครับแล้วก็ Primavera แล้วก็ จี ที เอส ส่วนถ้าเป็น S กับ แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็น Maxxis นะครับส่วนยางรุ่นใหญ่ๆนะครับยางรถใหญ่ยางรถวิบากเราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกันเผื่อท่านใดที่มีรถ Vespa หรือว่ามีรถ คันที่สามคันที่สี่คันที่ห้านะฮะเป็น Enduro เป็น Adventure เป็นรถ Big Bike หรือว่าเป็นรถวิบากนะครับก็สามารถนำรถมาเปลี่ยนได้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนของลูกค้าอีกหนึ่งโซนนะครับผมก็จะเป็นโซนของ พักรอคอยรถซ่อมนะครับก็จะมีบริการน้ำดื่มที่นั่งสะดวกสบายนะครับแล้วก็ช่องเอาไว้ส่องดู รถของตัวเองด้วยนะครับตรงนั้นก็จะมีรถรอออกอยู่หนึ่งคันก็เจ้าหน้าที่ช่างของเราก็เตรียมที่จะทำออกรถอยู่นะครับเราไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปข้างในเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยมีรถของคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อนุญาตให้คนภายนอกเนี่ยเข้าไปนะครับก็รถเราเรารักเราก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับอ่ะเดี๋ยวแวบเข้าไปดูด้านในก็ได้ครับนะดูเบื้องหลังการถ่ายทำ เบื้องหลังการทำงานนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้เนี่ยก็จะมีห้องยางด้วยนะครับเมื่อสักครู่เรามียางแต่ด้านนี้เนี่ยเรามีห้องยางด้วยนะครับห้องยางเนี่ยเรามีไว้สำหรับถอดถ่วงเป็นรถรถใหญ่แต่ถ้าเป็นรถ รถเล็กนะครับล้อสิบสองเนี่ยมันไม่ต้องถ่วงน้ำหนักนะครับแต่ถ้าเป็นล้อใหญ่นะครับเราจะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการ เช็คนะครับถอดถ่วงน้ำหนักรถแล้วก็ตั้งศูนย์ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวถอดล้อนะครับก็จะมี สำหรับล้อสิบสองล้อสิบสองขึ้นไปแล้วเนาะอ๋อล้อสิบนิ้วขึ้นไปนะครับมันมีตัวจับเล็กสำหรับล้อรถเล็กแล้วก็เป็นตัวจับใหญ่สำหรับล้อใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับในการถอดยางแล้วก็ใส่ยางนะครับอันนี้เราลงทุนอุปกรณ์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อดูแลลูกค้านะครับนี่ หลังจากนั้นเนี่ยในห้องนี้ก็จะเป็นห้องของเอ่อ ดูแลรถที่เรารักนะครับก็จะเป็นห้องช่างนะครับก็จะมีแท่นซ่อมด้านหน้าเนี่ยสี่แท่นซ่อมนะครับเอาไว้สำหรับรองรับทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับรถสปรินท์รถพรีมาเวล่ารถ จี ที เอส นะครับรวมถึงอภิเลียก็สามารถ ซ่อมในห้องนี้ได้นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ ดูแลรถลูกค้าเนี่ยก็ ราคาค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์พิเศษนะครับรวมถึงอุปกรณ์พวกประแจเครื่องมือต่างๆก็เราใช้ของดีนะครับเพื่อการทำงานที่คล่องตัวที่สุดของช่างบริการแล้วก็สามารถที่จะลด อุปสรรคในการทำงานอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับเราจะไปดูข้างในกันอีกนิดนึงครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนของศูนย์บริการนะครับจะมีเจ้าหน้าที่เป็นพี่โบนะครับหน้าตาสวยอยู่นั่งอยู่นี้นะครับผมทำข้อสอบอยู่นะเห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่ของเราเองเนี่ยก็จะต้องมีการ พัฒนาความรู้พัฒนาทักษะนะครับอยู่ตลอดเวลาตอนนี้เนี่ยก็นั่งคอร์สนั่งสอบอยู่นะครับเพื่อพัฒนา skill ของตัวเองให้ได้มากขึ้นด้านหลังกับข้างบนนะครับก็จะเป็นโซนของการเก็บอะไหล่นะครับเอาแวบให้ดูนิดนึงข้างหลังเรามีอะไหล่ไหมอะไหล่เราเรียบร้อยไหมอ่านะครับ <laughs> นะฮะและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับผมเป็นโดมิโนนะปลอกแฮนด์โดมิโนก็เป็นตัวที่มาใหม่นะครับสำหรับเราที่รับมาใหม่นี้ก็จะเป็นปลอกแฮนด์โดมิโนเอาไว้สำหรับในการที่จะเลือกเปลี่ยนปลอกแฮนด์ก็ราคาเริ่มต้นอยู่แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ เจ็ดร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับประมาณนี้ เออจำไม่ได้ <laughs> แต่เริ่มต้นประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทกับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมคือปลอกแฮนด์จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเพราะว่าบางทีมันยางมันตายมันลื่นหรือว่ามันหลุดมือได้นะครับก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนเป็น accessory เหมือนเราเปลี่ยนถุงเท้าบ่อยๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นมาดูข้างบนนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องเอาไว้โชว์สินค้าน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นห้องประชุมแล้วก็เป็นห้องของการตลาดที่ผลิตสื่อผลิตงานต่างๆของเวสป้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คลังสมองเราก็จะอยู่ข้างบนนี้ด้วยเดี๋ยวมาแอบดูข้างบนนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะข้างบนนี้ก็จะมีร้านลุงเต้นะฮะก็จะมีเครื่องดื่มอาหารขนมน้ำ ไว้คอยบริการนะครับสำหรับ แขกที่เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มาแอบดูคันนี้นิดนึงคันนี้จะเป็น Christian Dior เก้าสี่หกนะครับ collab กับ Vespa นะครับราคาอยู่ตรงนี้ครับไม่รู้เห็นไหมราคาคันนี้หนึ่งล้านบาทครับผม แน่คันนี้ไม่ได้ขายนะฮะจอดตั้งโชว์ไว้อยู่ที่ห้องเอ่อการตลาดห้องนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ การตลาดนะครับก็เอาไว้สำหรับในการงานออกแบบนะครับหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเกี่ยวสื่อหรือ ประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ให้ลูกค้านะครับอย่างล่าสุดที่จะมีเกิดขึ้นคือวันที่แปดเป็น Viva La Vespa งานนี้เนี่ยนะครับก็จะรวบรวมคน ขับขี่รถเวสป้าเนี่ยครับไปขับรถท่องเที่ยวกินทำบุญ ถ่ายรูป แล้วก็บริจาคนะครับไปในงานเดียวกันสำหรับ Vespa หาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลังสมองของเรานั่นเองนะฮะไว้คอยออกแบบ แล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมกับเราอย่างมีความสุขได้นะครับ นี่คือสาขาเวสป้าหาดใหญ่ในนะครับผมสาขาเวสป้าหาดใหญ่ใน เพราะฉะนั้น ท่านใดที่อยากจะเข้ามาเลือกใช้รถนะครับหรือว่าเลือกเข้ามาซื้อรถเนี่ยเข้ามาปรึกษาที่สาขาใหญ่ในได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีเซลล์อ้อมนะครับเป็นคนดูแลประจำสาขาเป็นหลักนะครับ แล้วก็มี Finance ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีออโต้ Next Capital หรือว่า Eon นะครับ คอยรองรับอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นซื้อเงินสดก็สามารถที่จะซื้อได้ที่สาขานี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับลูกค้าไม่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ งานขายงาน Finance นะครับของให้เลือกใช้ Accessory รวมไปถึงเรื่องของศูนย์บริการหลังการขายนะครับ การดูแลรักษาบำรุงดูแลรักษาช่างบริการ เจ้าหน้าที่อบรมนะครับ แล้วก็ยาวมาจนถึงกิจกรรมหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมการตลาดหรือว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ ที่คอยดูแลรถลูกค้าที่เป็นเวสป้านะครับสำหรับที่นี่ก็เราลงทุนเราใส่ใจแล้วก็เราให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าคันต่อไปจะซื้อเวสป้านะครับก็เวสป้าหาดใหญ่หรือเวสป้าสาขาหาดใหญ่ในได้นะครับผม สำหรับท่านใดที่ชมมาถึงที่นี้แล้วก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อที่จะผลิตงาน หรือว่าผลิตกิจกรรมออกมาดีๆ ให้กับลูกค้าเวสป้าหาดใหญ่ด้วยนะครับผมวันนี้เจอกันสั้นๆเท่านี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ